สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง PT Comment จะพาไปดูบทความของเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับที่ได้ออกมาโพสต์ถึงกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชา ว่าเป็นปารีสแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกับได้โพสต์ภาพถ่ายทางอากาศที่แสดงให้เห็นว่ากรุงพนมเปญนั้นมีแสงสว่างราวกับกรุงปารีสเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นก็มีชาวอาเซียนมากมายเข้ามาแสดงมุมมองและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ทางช่อง PD Comment จะพาไปดูความคิดเห็นของชาวอาเซียนต่อบทความดังกล่าวโดยคนแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ให้ตายสินี่เป็นแค่การเตือนความจำที่เป็นมิตรนะกรุงพนมเปญน่ะไม่สมควรเรียกว่าปารีสแห่งเอเชียใต้ด้วยซ้ำคุณควรภูมิใจในประเทศของคุณสิให้ตายเถอะ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ให้ตายเถอะนั่นคงเป็นไฟของคฤหาสน์ท่านฮุนเซนใช่หรือไม่ ส่วนคนนี้เข้ามาในเชิงติดตลกนะครับว่า อาการฉันน่ะมีท้องผูกเรื้อรังมานานแล้วและฉันก็กำลังจะหายมันจนกระทั่งฉันได้มาอ่านข้อความนี้ฉันก็รู้สึกท้องเสียอีกครั้งให้ตายสิ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงความสั้นๆว่า สงสารจังเลยปารีส คนต่อมานะครับนั่นบ้านฮุนเซนใช่หรือเปล่านะ ส่วนคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าสูงกว่านี้คงไม่เห็นแสงไฟแล้วสินะ <laughs> สู้ๆนะดูพยายามดี ส่วนคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ก็อยากมีบทเลยนะเข้าใจแหละ <laughs> ส่วนคนนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงติดตลกว่า ปารีสและพนมเปญน่ะมีอะไรที่เหมือนกันอยู่นะแต่ไม่ใช่เมืองหรอกแต่เป็นนักล้วงกระเป๋าต่างหากล่ะดูเขาทำสิ ส่วนคนนี้ได้เข้ามาแสดงมุมมองว่าความฝันหรือในกำแพงกันแน่ล่ะ ส่วนคนต่อมานี้มาแสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่าไฟป่าเหรอ ส่วนคนต่อมานี้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ให้ตายสิโดนตัดไฟตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วเอาไฟที่ไหนมาสว่างกันเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ประเทศจีนเหรอ ฉันคิดว่าเป็นประเทศจีนมากกว่านะ ความคิดเห็นของคนต่อไปครับ ฉันน่ะชอบความมั่นใจของแอดมินมากเลยชื่นชม ส่วนคนต่อมาครับ โฟโต้อะดีจากฝรั่งเศสนะแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในพนมเปญ ส่วนคนต่อมามาแสดงความคิดเห็นสั้นๆว่า ความพยายามอ่ะมากจริงๆ ส่วนคนต่อมาเข้ามากล่าวถึงกรุงเทพว่า นึกว่ากรุงเทพ3 นาฬิกาเสียอีก ส่วนคนต่อมามาแสดงความคิดเห็นว่า ปารีสแห่งเอเชียคือมะนิลา จนกระทั่งนักการเมืองยุคใหม่ทำลายมัน ส่วนคนนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นน่าจะเป็นคนไทยนะครับ ปารีสหรือเตารีดกันแน่ <laughs> ส่วนคนนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ดูเหมือนเด็กมีปมจังประเทศนี้ ตายเถอะ คนต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เธอจะเป็นทุกสิ่งในโลกไม่ได้นะเหมน ความคิดเห็นนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ ส่วนผู้หญิงคนนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ปารีสน่ะแบบใดนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า แบบถ่ายสูงกว่านี้ไม่ได้เลย ยิ่งสูงยิ่งมืดนะครับ ส่วนคนนี้น่าเป็นชาวเวียดนามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าการฝังกลบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในฐานะเมืองขึ้นน่ะเหรอ <laughs> ส่วนท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เอารูปแผนที่ที่ใหญ่มาลงบ้างสิให้ตายเถอะขอร้องละ ไว้หน้าปารีสสาขา2บ้าง ท่านต่อมานะครับ ผลิตในไทยหรือเปล่านะ คนต่อมามาแสดงความคิดเห็นว่า ปารีสแห่งทะเล คุณล้อเล่นใช่ไหม คนต่อมานะครับ จุดที่สว่างที่สุด คงจะเป็นวังของพนมเปญ คนต่อมานะครับ มันช่างดูเหมือนพื้นที่ไฟป่าในชนบทของประเทศไทยเลย คนต่อมาครับ กัมพูชาเป็นยักษ์ระดับโลกจริงๆ อีก10 ปีเขมรต้องเป็นยักษ์อวกาศแน่นอน ฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับ อาณานิคมของปารีสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนต่อมาครับ นั่นมันไฟป่าลามเข้าเมืองเหรอ คนต่อมานะครับ ที่นี่เหมือนกรุงเทพเมื่อ 40 ปีที่แล้ว คนต่อมาครับ เยี่ยมมาก น่าจะเป็นกล้อง ส่วนคนสุดท้ายนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า ลบโพสต์ทีเถอะ ฉันละรู้สึกอายแคปชั่นของคุณ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอาเซียน ซึ่งเป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วน ไม่สามารถเหมารวมทั้งประเทศได้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำวิดีโอใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ